นะครับวันนี้ลมแรงมากครับ แต่นักบินเราไม่เคยหวั่นครับเพราะมีแต่ปรมาจารย์ทั้งนั้น ขึ้นอีกลำครับ สีแดงแรงฤทธิ์ พร้อมสู้ลม มาแล้ว
ไปลมแรงพี่
สีแดงสีส้ม
ลม
ลมลมลม
ว้ายกูเบา
ลมโหดจริงๆ